สวัสดีครับวันนี้ผมจะเล่นเกม
เออ
Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์นะครับ
จากไมค์ครับ Pocket Edition นะครับ วันนี้ผมแฟรงค์ครับตอนนี้ครูกุ๊กไก่นะครับ นี่ สี่สามเก้าเก้า N O N A T ครับ วันนี้มาอยู่เซิร์ฟกับกุ๊กไก่ครั้งนะครับ มากันเลยไป วันนี้จะไปไหนกันเหรอ
เอเอาด้านน้ำไปเลยเราเอาด้านลาวา
โอเค มา
เอต้องผ่านด่านธนูให้ได้นะ
อะไรอ่ะเฮ้อเราเห็นว่าเป็นวงจร อุ้ย ไอ้สัส ดูกูโดนยิง
โอเคครับ
วิ่ง
ได้เขาตอบคำถาม
โอเค ผ่านได้แล้วผ่านเลยเรากี้เราเก็บธนูด้วย
เอ้ยเอา แบงค์อ่านชื่อเลยดิ แล้วเจ้าเจ้ามียาพิษอยู่นะ ใครตอบ
ไก่ชอบใครแพนเค้กแพร ลองหนเลย เฮ้ย ตอบถูกด้วย
หมาชอบใครหมาชอบใคร
เฮ้ย เราตอบถูกด้วย
หมาจะขี้ทางไหน
เฮ้ย เราตอบถูกด้วย
โอ้ล้างตูดสิครับ
โอ้โห เราได้ยาล่องหนมาแล้ว
ไก่ชอบสีอะไรโหเราก็รู้อยู่แล้วนี่หว่าเนอะ
เออ
เฮ้ยไม่มีเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเลยเปล่าเหอะ
เอ้ย
น่าใช้ของร่วมกันไหมล่ะ ขอไปได้ไหม ไอเนี่ย
ได้
เอาไฟแช็กไปได้ ลืมเอาไฟแช็กอีกอันหนึ่งใช่ไหมล่ะ
เย้ ยากระโดดสูงได้แล้ว
เราได้เออยาอะไรนะ ยาล่องหนมา
โย โย โย
เอ๊ะเมื่อกี้เราอยู่ด่านน้ำไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยังอีกแล้วหน อดีแฟงทีวีโอเคตอบคำถามกันดีกว่า ไม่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  อันนั้นแหละมีเนื้อไก่ใช่ไหม
ตรงนี้มีคำถามปะเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้เลยว่ามีคำไม่มีคำถาม งั้นเราก็ไปทางสบายเลย
เออเออเออ
มาเดี๋ยวยังไม่ได้เตรียมไฟแช็กเลย
เออต้องผ่านน้ำต้องผ่านน้ำผ่านน้ำผ่านน้ำโอ้โหต้องไปหาด่านน้ำแล้ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี อุ้ย
เดี๋ยวแล้วตอนที่เองจะตายแล้วเอาไฟแช็กไปก่อนนะ
โอ้เฮ้ยเกือบไปเฮ้ยเฮ้ยหายร้อนแล้ว หายร้อนแล้ว
อยู่ดีจ้า เรายังเอ้ยค่อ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 ยๆ เอ้ยวางเหลาไอ้ว่ะ
อาชิบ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  อาชิบโอ
ชึบเอ้อ
ด่านนี้ง่ายว่ะ
เฮ้ยเราก็กลัวตกลาวาซะมั้งกว่ากว่า โอ๊ยแกแกแก
เฮ้ยดีแล้วเฮ้ยดีแล้ว
โอ๊ยเจอเจอแล้ว ช่วยเราหน่อย
กระโดดไปเรื่อยๆว่าหัวใจมันจะเพิ่มไปเนี่ยเดี๋ยวหัวใจมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเฮ้ยเรารอเองอยู่
จนกว่า โอเคโอเคโอเคโอ้ยช่วยด้วยชิบหายแล้วชิบหายเออหายเจอจะไปแล้ว
เองข้ามด่านเหรอ <laughs> อะไรอ่ะอ่านกันเก่งเก่งใช่ป่ะแบงค์เก่งเก่งใช่ป่ะ
เออเราได้ยาล่องหุ่นมาด้วย
เก่งเก่งมาก
นี่เรามีดู
นี่ มียากระโดดสูงด้วยของเรามียากระโดดสูงด้วยอ่ะรอเอง
โอเคโอเคโอเคเรามีเรามียาล่องหนนะ
โอ้โห ซอมบี้ก็ไม่เห็นใช่ไหมชีวิต
สั้น ไม่เห็นเลย
เด็ก
โอเคเห็นเรายัง
เห็นไฟแช็ก
ฮะ
เห็นไฟแช็กโอ้ย
โทษที เราไม่ได้ถือนะ
แล้วใครถือ
เราไม่ได้ถือมาจริงๆจริง
จริงไหมเนี่ยเออเห็นเลย
ไอ้ดัน
ระวัง ที เอ็น ที ด้วยล่ะ
แล้วนี่อ่ะ แล้วมีอะไรให้วางไหม
โอเคด่านสุดท้ายแล้ว
เอ้ย นี่คือด่านสุดท้ายทีนะเอ็งไปก่อนเลยเราเสียสละ มา
โซ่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 
ชนะแล้ว ลาใครที่ชอบคลิปนี้สองขอลาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย